สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ บรรยากาศหลังเลิกงานครับ วันนี้บรรยากาศที่โรงเรียนก็ฝนตก ฝนตกนะครับ พื้นตรงสนามลานกีฬาก็ยังชื้นแฉะอยู่นะครับ วันนี้บรรยากาศวันนี้ก็ยังไม่มีนักเรียนมาซ้อมกีฬานะครับ เหมือนตอนนี้ครูดนตรีเขากำลังอัดคลิปสอนลง YouTube อยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนว่ามีนักเรียนมาออกกำลังกายหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนชุดมาเตะด้วยนะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ ก็ยังว่าอยู่ทำไมอากาศมันร้อนอบอ้าวนะครับ ที่ไหนได้เนี่ยครับ ฝนมันจะตกนี่เองครับ ฝนตก ช่วงนี้ก็ไม่ได้โกนหนวดโกนเครานะครับ ก็ปล่อย เพราะว่าใส่แมสครับ ใส่แมสตลอด แต่เวลาเดินกลับมาบ้านพักก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ ปล่อยให้อากาศอยู่ในที่โล่งนะครับ ที่โล่ง แต่ที่แออัดก็จะใส่ นี่ครับ บรรยากาศทางไปบ้านพักครับผม สองข้างทางบริเวณนี้นะครับ ถ้าฝนตกแบบนี้นี่ สักพักนี่ วันสองวันเห็ดป่ามันก็จะออก ชาวบ้านเขาก็จะมาเก็บกันครับ เต็มนี่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แต่เพิ่งมาตกนี่แหละครับ วันนี้ แต่ก็ตกไม่นานนะครับ ประมาณ 10 นาทีได้นะครับ 10 นาทีได้ โอเค ตอนนี้ถึงบ้านพักแล้วนะครับ โอเค วันนี้เอาบรรยากาศการเดินกลับมาบ้านพักนะครับ เราก็จะเปลี่ยนชุดไปออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม หรือทักทายคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ